สวัสดีค่ะ เด็กๆคะมาพบกับครูเปรี้ยวนะคะ ในช่วงแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆต้องเตรียมใบงานให้ครบทั้ง 3 วิชานะคะ แล้วก็มาเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ เราจะไปเรียนรู้กันทีละ 1 วิชานะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะหยิบใบงานวิชาแรกนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ หยิบขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้านี้พร้อมกันเลยค่ะ นี่เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าวันก่อนเนี่ยเราเรียนสระอะไรคะ สระโอใช่ไหมคะ สระโอแล้วก็ต้องเป็นสระโอนั่นเองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ มันจะมีสระให้เด็กๆนะคะ แล้วก็เด็กๆก็นำพยัญชนะข้างหน้านี้มาเติมตามแถวของตัวเองนะคะ ซึ่งเราจะเติมตรงไหนดีล่ะ เด็กๆคิดว่าเติมตรงไหนคะ เติมข้างหน้าของสระนั่นเองนะคะ เติมข้างหลังของสระนั่นเองนะคะ เด็กๆลองดูนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆทำให้ครบทุกอันเลย เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะเรามาเริ่มที่วิชาที่2กันเลยนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ค่ะจะเป็นคำศัพท์นะคะ นี่เลย จะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เกี่ยวกับ มีรูปภาพดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ ต้นไม้ แล้วก็ดวงจันทร์นั่นเองค่ะ แต่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้เด็กๆค่ะ เขียนตามเส้นประตามคำนะคะ ข้างบนนี้นะคะ แล้วก็เขียนตามเส้นประเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ เมื่อเด็กๆฝึกอ่านเสร็จแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมค่ะ ข้างล่างนะคะ เขียนชื่อแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะ เรามาวิชาที่3กันแล้วนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะจะเป็นการบวกเลขนะคะ ซึ่งนี่ตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยก็จะบวกกับตัวเลขอีกหลายๆตัวเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นนี่เลยค่ะ ตัวเลข4นะคะ 4บวก2ก็ได้6ใช่ไหมคะ แล้วเด็กคิดว่า4เนี่ยถ้าบวก3จะได้เลขอะไรคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ แล้วก็ ต่อไปเลข 4 เลข 6 เลข 3 เลข 2 เลข 1 แล้วก็เลข 5 เด็กๆลองทำดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อของตัวเองแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมแบบฝึกหัดของครูเปรี้ยวก็จบลงเพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมนะคะ ทบทวนแบบฝึกหัดของตัวเองด้วยนะคะ จะได้จำได้แล้วก็ถ้ามาโรงเรียนเนี่ยเด็กๆจะได้ทำได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆอย่าลืมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะครูเปรี้ยวต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ